สวัสดีจ้า FC ของช่องลอตเตอรี่พารวยนะจ๊ะ ได้เวลาก็กลับมาพบพ้อกับยายคือเก่านะคะ จั่งใดยายก็ฝากแหน่เด้อ กดติดตามนะคะ ให้ยายแหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ในการเฮ็ดคลิปนะคะ แล้วก็ยายก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็คือเนื้อหาสาระเนาะ ที่เฮาสิเว้านะคะ เฮามาเริ่มกันที่การจับคู่นะคะ เลขนี้คือยายคัดมาแล้วนะคะ ยายคัดมาแล้ว ยายก็เอามาจับคู่ให้เลยนะคะ มันสิได้ง่ายในการเบิ่ง ในการตัดสินใจนะคะ ตอนนี้มันก็ให้เด่นมากก็คือ 3965 เนาะ นี่ยายจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ ง่ายๆ นะคะ เบิ่งก็ง่าย เข้าใจก็ง่ายนะคะ อันแรก บาดนี้อันที่สองก็คือ 5038 นะคะ เลขมันสิเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มนะคะ ยายก็เลยเอามาจับให้เลยนะคะ แต่หลักนี่มันเป็นหลักเลขเด่น แต่ว่าการจับคู่นะคะ ยายก็ว่ามันน่าสิเป็นไปเนาะ ในลักษณะจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้า FC มีตัวอื่นนะคะ ก็คิดว่าน่าสิเอามาจับกับเลขเด่นสี่ตัวนี้ FC ตัดสินใจเฮ็ดได้เลยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แค่แนวทางยายเอามาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ อันถัดมานี่ก็เป็น 467 นะคะ 467 นี่ก็ยายจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ถ้าแม่นบ่มักโตยายเฮ็ดนะคะ มักหลัก ก็หาโตมาใส่ได้เลยนะคะ หรือว่ามักทั้งสองก็ FC ก็เลือกเอานะคะ หลักตัวนี้เขาให้มาก็เป็น 467 บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบเนาะจ้ะเนาะ ถัดกันมาอีกก็เป็น 7563 นะคะ อันนี้ก็คือหลักนะคะ หลักเด่นบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบเนาะ แต่ว่าการจับคู่ยายก็จับให้เรียบร้อยนะคะ มักบ่มักกะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ FC นะคะ พินิจพิจารณาเอาเองนะคะ ถัดกันมาอีกก็ยังคงเป็นกลุ่มของเลขเด่นคือเก่านะคะ 974 อันนี้ยายก็จับให้แล้วเรียบร้อยคือกันเนาะ 19 39 59 79 09 17 37 70 41 43 45 47 49 04 นะคะ ก็ให้ FC พินิจพิจารณาเอานะคะ มักโตคู่ยายจับมาแล้ว หรือว่ามักหลักมันนะคะ ถัดกันมาอีกก็เป็นหลักเด่นเพิ่นให้มา 4 1 แล้วก็ 6 นะคะ ยายก็จับให้แล้วเรียบร้อย 41 43 45 47 49 40 13 15 17 19 10 61 63 65 67 69 60 นะคะ FC มักบ่นะคะ หรือสิเลือกเอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปเลยก็ได้นะคะ ถัดกันมานี่ของแอดชนะพลเนาะ เอาของเพิ่นลองมาจับใส่เบิ่งนะคะ ก็เหมือนกับเฮาสรุปนั่นแหละเนาะ ย่อเอาใจความสำคัญมัน อันนี้ยายก็จับให้แล้วเรียบร้อยคือกันนะคะ 61 63 65 67 69 60 71 73 75 79 70 01 03 05 07 09 นะคะ มักบ่มักกะ FC พินิจพิจารณาเอานะคะ อันนี้เลขบนนอนมานะคะ ยายก็จับคู่ให้คือกันนะคะ คล้ายๆกับว่าสรุปเนาะ มันเป็นคือรอบตัดสินจั่งซี้นั่นนะ เฮาก็ย่อๆๆ เอามา เอาแต่ใจความสำคัญเนาะ เอาแต่โตที่แบบว่าเพจของเพิ่นนั่น เฮามั่นใจ 100% นะคะ แต่การจับคู่นี่ยายเป็นคนจับเองนะคะ อันนี้ก็ 10 หน่วยบนนะคะ เป็นหลักสิบก็ได้ หลักหน่วยก็ได้นะคะ แต่เป็นบน 5 6 7 8 นะคะ ก็เป็นการจับคู่แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ 15 35 75 95 05 61 63 65 67 69 60 17 37 79 70 81 83 85 87 89 80 นะคะ อันนี้ก็เป็นบนคือกัน เพิ่นให้มา 0123 นะคะ เป็นเด่น บ่ว่าสิเป็นหน่วย หรือว่าเป็นหลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้นยายจับคู่มาก็อย่าลืมโตกลับนะคะ อย่างเช่น 01 10 03 30 05 50 07 70 09 90 อย่าลืมนะคะ ลักษณะโตกลับมัน ห้ามลืมเป็นเด็ดขาดนะคะ ถัดกันมานี่กะ หลักเด่นของเพิ่นก็คือ 9 7 5 กะยายก็จับคู่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 51 53 55 57 59 50 71 73 75 77 79 70 91 93 95 97 90 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลขเป๋าลงใส่นำแน่นะคะ 99 77 55 นะคะ 11 33 อย่าลืมนะคะ ลงใส่นำ จั่งใดยายก็ฝากแหน่เด้อจ้า พินิจพิจารณาเบิ่งสิมักหลัก หรือว่ามักจับคู่แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเอาไปเทียบเคียงในการซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ จั่งใดยายก็ฝากนำแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม เจอกันคลิปหน้าจ้า